สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ สวัสดีสมาชิกท่านอื่นๆที่เข้ามารับชมคลิปนี้ด้วยนะครับ คลิปนี้เป็นคลิปของหุ้นดาวโจนส์นะครับ วันอังคารที่ สอง มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ออกตั้งแต่เช้าตรู่นะครับ วันอังคารก็คือ ประมาณตีสี่ สิบถึงสิบห้านาทีนะครับ ตั้งแต่ ยังไม่แจ้งนะฮะ ผมคิดหลักสิบได้ เก้าศูนย์หนึ่ง นะครับ เน้นเลขเก้าและเลขศูนย์นะครับ ส่วนหลักหน่วยคิดได้ แปดเก้าศูนย์หนึ่ง นะครับ เน้นเลขแปด เลขเก้า อ่า เน้นเลขแปด เลขหนึ่งนะครับ เดี๋ยวผมติ๊กไว้ให้นะครับ ผมเน้นเลขหนึ่ง อ่า เลขแปด เลขหนึ่ง อันนี้เก้า อันนี้ศูนย์นะครับ จริงๆดูที่อันนี้เป็นเลขเบิ้ลนะครับ เลขเบิ้ลหนึ่งหนึ่ง มีโอกาสที่หนึ่งจะมาต่อนะครับ หรือไม่ก็เลขศูนย์นะครับ อันนี้เป็นเลขที่ผมจับให้นะครับ มีอยู่แปดชุด ถ้าใครจับอันนี้ก็จะมีสิบสองชุดนะครับ สาม สี่ สิบสอง นะครับ หลักสิบมีสาม หลักหน่วยมีสี่ จับคูณกันจะได้เป็นเลขสองตัวทั้งหมดนะครับ ก็คือ สาม สี่ สามคูณสี่ สิบสอง สิบสอง ชุด อันนี้ผมคัดมาแปดชุดนะครับ ชุดที่หายไปก็ลองเขียนดูนะครับว่าได้เลขอะไรนะครับ ก็ มีเท่านี้นะครับ ขอแบบสั้นๆเร็วๆนะครับ ฝากกดติดตามกด Subscribe และกดรูปกระดิ่งเพื่อรับการแจ้งเตือนด้วยนะครับสำหรับผู้ที่เข้ามารับชมใหม่ๆนะฮะ ขอให้โชคดีทุกท่านนะครับ ขอบคุณ เอฟ ซี ด้วยนะครับ โชคดีครับ สวัสดีครับ